สวัสดีค่ะพ่อ ชื่อว่าจังไหนคะ
เออผมข้าราชการบำนาญครับร้อยตำรวจเอกคำบัตรบัวสอนครับ
อ๋อพ่อเป็นอย่างมากคะ
อ่าตอนแรกไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน ทีนี้ก็มาถามชาวบ้านที่เขาเคยเป็นเขาว่าเป็นงูสวัสด์
เป็นมาโดนบ่คะ
เป็น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นอยู่ประมาณสัก เกือบปีหมดแล้วครับ
ค่ะ
คือมันเปื่อยมันมันมันนอนเนี่ยเวลาผมนอนเนี่ยมันผมจะเอาผาอย่างเนี่ยมันรองหมอนเพราะน้ำเหลืองมันจะไหลลงหมอน
อื ม อื
แล้วก็ห่มผ้าห่มหน้าหน้าเดือนเมษายนนี่แหละผมก็ห่มนวมหนาขนาดนี้
ม โอ้ ค่ะ
เพื่อนๆเขาก็งงว่าเฮ้ยหน้าร้อนทำไมถึงห่มมันมันหนาว
อื มค่ะ
หนาวแล้วก็คัน
แล้ว แล้วก็ขั้น
คัน
มัน
แล้วก็น้ำเหลืองไหล
น้ำเหลืองไหลเลยตรงใดคะที่เป็นน้ำเหลืองไหลคะ
ก็ด้านด้านหลังของ
ท้ายทอยบ่คะอ๋อ
ท้ายทอย เพราะว่าตามที่หมอเขาบอกว่าตามชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าถ้ามันเปื่อยถ้างูสวัสด์มันเปื่อยมาชนกัน
อืม
มันจะรักษาไม่หาย
ประวัติการรักษาของคุณพ่อเนี่ยใส่เวลารักษาไอ้งูสวัสด์ของคุณพ่อเนี่ยนานปานใดคะ
ประมาณหนึ่งปี
ปีนึง
ไปเสียเวลาอยู่กับโรงพยาบาลก็ประมาณห้าหกเดือน
อ๋อ แล้วก็บอกว่าไม่ดีขึ้น
ไม่ไม่ดีขึ้นเลย
อ่ะแล้วมันดีขึ้นได้ย้อนหยังคะ
อ่าผมได้รับคำแนะนำมามันมีที่อำเภอพะเยาเราเนี่ยมีพี่โสพลเขาเป็นเจ้าของยาแผนโบราณอยู่ ผมก็เลยสอบถามดูพี่ขอคำแนะนำหน่อยครับผมเป็นอย่างนี้สะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังพี่เขาแนะนำว่าเออเอา
อืม
ยาหลานหลงเนี่ยก็มีชื่อเสียงมานานลองเอาไปกินดู
ยาล้านหลงเนี่ยมันเป็นยาอะไรคะ
เป็นสมุนไพร
อ๋อ
แกแนะนำแกบอกว่าเป็นโรคมันรักษามาจากภายในจะว่าอย่างนั้น
จักมือคะที่ว่าหูว่ามันดีขึ้น
ประมาณสักสามกระปุกแรกพี่โสพลผมบอกว่าลองกินดูก่อนถ้ามันดีไม่ดียังไงมันจะมีอาการมันจะลอกมันจะอะไรก็ลองกินดู
ค่ะ อืม
ตอนแรกก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเพราะมันจากมันไปนะมันเปื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
พอกินไปกินไปมันก็ลอกออกแห้งออกแห้งออก
เอ้าแล้วไอ้น้ำเหลืองที่เป็นมัน
มันก็น้อยลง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 
เริ่มน้อยลง กินหกเดือนนะคะ
ประมาณหกเดือนก็เลยมันหายก็เลยหยุด
อืม แล้วพี่มั่นใจซ้ำใดคะว่ามันหายด้วยสมุนไพรไทยของเฮาเนี่ย
เชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเท่าที่ไปรักษามาครั้งใหญ่เข้าไปมาหลายครั้ง
อืม ค่ะ
กลับมามันก็เหมือนเดิมมัน หมอไหนก็เหมือนก็ลองเสี่ยงดูว่าพี่เขาบอกว่าเขา เขาท้าว่าถ่ายรูปไว้เลยเขาว่าอีกสามเดือนไม่เห็นแน่แพ้ว่า
อืม อ้าวเหรอ
ผมก็ไม่อยากเกี่ยวเหมือนกันผมก็ถ่ายรูปเอาไว้
ถ่ายรูปไว้เลยก่อนละ
หลังจากสามเดือนมาหายจริงๆไม่มีแล้วก่อนกิน
ก่อนกินแล้วก็หลังกิน
ค่ะเพิ่นกินเมื่อสิบสองกระปุกเลย
เออ
ก็ยอมรับว่า
ค่ะ
หายครับกินแล้วหาย
เนี่ยจันว่าหัวบ่ยั่งคักๆ
ถ้ากินติดต่อกันหาย
อ๋อพี่คิดว่าบ่เหลือแล้วแม่นบ่คะอื
ถ้าหากว่ามีคนป่วยไปกินแล้วกินกินให้มันติดต่อกันอย่าไปกินข้ามกินเว้นกิน
อันเดือนเมษาพฤษภาอ่อนๆนุ่งเสียหนาวสามซ้อนห่มผ้าอีก อันนอนจะได้เอาอันหมอนพลาสติกใส่ถุงพลาสติกมันจะติด
อืม
สมองผมไม่ไหว
เป็นตุ่มนี่มันบ่ได้เป็นเป็นจุดนี่เอาเป็นพืชปานเนียน
มันลามเข้าไปหนัก
มันเป็นพืชไปเลย
ว่าเห็นเหมือน
เป็นบันคำเลย
แม่นบ่พ่อโอ
ก็เลยก้ล่าวว่ากิน
ลงมาเนี่ย ขาอากล่าง
สองครั้ง
โอ
จนได้แถวหัว
เช้ากับ้ก่อนนอนหายไม่กลับมาเลยนะ
หายเลยบ่กลับมาอีกเลย
ไม่ ไม่มีอาการของ
ประทับใจในสมุนไพรไทยเฮา
ก็เชื่อครับเชื่อ
ค่ะ
แต่ว่าพันเปอร์เซ็นต์ก็จะหาว่าคุยเกินไปเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็แล้วกัน
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
เพื่อมีคนเชื่อ หายจริง
ค่ะ คุณพี่อะไรนะคะ
ร้อยตำรวจเอกคำผัดบัวสอนครับข้าราชการบำนาญสพพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับศูนย์แปดเก้า เก้าเก้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งศูนย์
ขอบคุณ นะคะสำหรับข้อมูลดีๆ ขอบคุณคุณลุงขอบคุณพี่ทุกคนค่ะ